เฮ้ยอีกแล้วง่วงเอ้าตายง่วงมาอีกแล้วโอ้ โอ้อีกแล้วป้าใจเย็นโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวรถคว่ำรถคว่ำเฮ้อลงน้ำไปแล้วเรียบร้อย ถ้าถูกเนี่ยคุณเห็นนาฬิกานี่ไหม คุณเห็นนาฬิกานี้หรือเปล่าครับ นาฬิกานี้เนี่ย มันก็คือการบอกว่าเรามาถูกทางนะครับมันก็จะนับหนึ่ง นะฮะหนึ่ง คือถ้าจะรอดจากที่นี่ได้ที่มันบอกไว้ก็คือต้อง7 โมงเช้า เราต้องไปที่เลข7เราก็จะปิดเกมจบ โอ้เกม easy นะเกม easy มากๆเลยนะ ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เราก็มาเสพบรรยากาศกันหน่อย ในตอนกลางคืนอย่างนี้ดูว่า จะมีอะไรอีกไหม แต่ไม่มีรถมาสวนเลยเว้ย เราขับอยู่คนเดียวดีๆนะฮะ แบบปกติอะสังเกตยากกว่าแบบไม่ปกตินะ ถ้าไม่ปกตินี่คือมันโผล่มาแวบเดียวเราก็รู้แล้วว่ามันผิดปกติอะ ฮันเน่ ไฟสีเขียวเหรอครับ ตอนนี้ไฟสีเขียวเหรอ ผิดปกติ ตรงนี้ศาลานี้ เรารอดอยู่เหรอครับ ทำไมพี่ห้อยหัวอยู่อย่างนั้นเหรอครับ ก็ชอบใช่ไหมล่ะชอบสไปเดอร์แมนในที่เราอะใช่ไหม เราชอบสไปเดอร์แมนใช่ไหมเราก็เลย ห้อยหัวอย่างนั้นนะ โอเคผม ไปแล้วนะ ผมไปแล้ว ผมไม่ยุ่งแล้วโอเค ไม่ปกติ เกินจะจบแล้วเหรอยังโหเหลือตั้ง2 รอบ เฮ้ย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 อะไรอ่ะ มีคนเต้นว่ะ ดูดิ เห็นปะ เฮ้ยใครเขาเต้นวะบนนั้นวะหนา ไปก่อนเลยครับนะฮะ ปล่อยเขาเต้นไป นะครับ โอเค โชคดีนะเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับโอเคเรียบร้อย เห็นแค่สิ่งนี้ เล็กจิ๋วเล็กจิ๋วจริงต้องบอกว่าดูแบบ ผมดูแบบว่า หน้าแทบ จุ่มเข้าไปในจอโอ้แต่ตาเราแบบดีนะฮะตาเราเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใส่แว่นนี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ จริงๆต้องชมแว่นนะครับ เพราะว่าเป็นแว่นดี แว่นจากอะไรไม่พูด เข้าผมสิผมจะพูดชื่อ แว่นเจ้าไหนอยากให้ผมพูดชื่อแบรนด์ก็ทักมาได้นะครับผมเป็นคนสายตาสั้นนะครับ ใส่แว่นของคุณได้ตลอด นี่เป็นไง เป็นการโปรโมท แต่ว่าตรงๆไปเลย โอเคตรงนี้ชิลนะครับ ชิลแล้ว สิ่งผิดปกตินะ ฉันเห็นหมดแล้ว ไป ลุยเลย แมว 7แล้วว่ะ โอ้โห ทางสว่าง โอ้ สดชื่นมันตื่นเช้า เฮ้ย เช้าแล้ว ไป เรา เฮ้ย เราจะได้กลับบ้านแล้วสินะ อันนี้คือเราก็ต้องมานั่งดูอะไรผิดปกติอยู่ปะเนี่ย โอ้โห พอไม่มีหมอกนี่คือแบบว่า ทุกอย่างนี่คือสดใสแค่อย่าขี่รถ ตกน้ำก็พอนะฮะ เดี๋ยวออกข่าวเลย เอ้า จบแล้วเหรอ อ้าว จบแล้ว <laughs> อ้าว จบแล้วอ่ะ อะไรเนี่ย เกมมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ในทางเนี้ยคือเรา complete ไปแล้ว เราเล่นจบไปแล้ว complete ในการน็อกเกมไปแล้ว แต่เรายังไม่ complete ในการเจอทุกสิ่งทุกอย่างในเกมที่เขาซ่อนเอาไว้ get ใช่ปะงั้นเราก็จะเล่นอีก เอาละ เฮ้ย ช้างเหรอ ช้างป่า เดี๋ยวใครกินนะอุ้ย เดี๋ยว โอ้ยมีคนโซย มีคนแบบกินจุอยู่ แบบกำลังจุเนื้อช้างฮะเนี่ย <laughs> กำลังแบบ โอ้ยแสบหลาย โอ้ มันแสบบักคักเลยพี่น้อง แหม นี่ครับพี่น้อง จู้ช้างครับพี่น้อง โอ้แสบบักคักแสบบักคัก กินแบบ อร่อยอร่อยนะครับ ทำไมเขากินน่าอร่อยจังเลยนะ ไม่คิดว่า จะได้มาเจอ จุช้างนะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยไอหมอเมื่อกี้ไอหมอนั่นแม่งมาไล่ผม เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้โหมันกินช้างหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันทะลุเข้าไปในรถ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ใจเย็น อย่าดิเอ้ย ชิบหายชิบหายโอ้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 รถเสียหลักชิบหาย ถอยถอยเลยถอยถอยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็นใจเย็นนะครับ ใจเย็น เจาะรถถ้าไม่เข้าเลยเอาไปแล้ว เริ่มยังไงยังไงนะตอนเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยว เอาช้าง โอ้นี่ไงระวังช้าง นะครับเราต้องเขาเรียกว่า นะ เราต้องรอให้น้องเขาข้ามก่อนนะครับ ก็ bye bye น้อง bye bye นะครับ ถือว่าอันนี้ผิดปกตินะครับ มีช้างเดินเนี่ย โอ้ my god น้ำภูผา นั่นใช่มันน้ำภูผาหรือเปล่า เอาไงวะเนี่ยกูผ่านยังไงก่อน โทษทีนะพี่ คือ โอ้ เขาเดือดว่ะ เอาไงดีอะโทษนะ โทษนะ ไปแล้ว โอ้ my god โอ้ชนจริงๆด้วย โอ้ย โอ้ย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 ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โหอะไรอะ What the คอยาว เดี๋ยวแม่งวิ่งไล่ผมแน่เลยผมว่าดูทรงนี้แล้ว ทรงนั่งอย่างเงี้ย อันนี้ผิดปกตินะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทั้งนั้น เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ใครมากระซิบ โอ้ยเชี่ย โอ้แม่ง มันนั่งข้างหลังผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง พี่มานั่งข้างหลังผมได้ไง นะ พี่รู้ไหมว่า การมานั่งเนี่ย คุณต้องขอผมก่อนนะ ถ้าแบบนี้มัน ผมไม่โอเคนะครับ คุณมา ให้ตายสิ คุณ ล่วงเกินในสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวของผมนะเข้าใจไหม คุณต้อง ออกจากรถคันนี้ไปเอาล่วงอีกแล้วกู คุณต้องออกจากรถคันนี้ไป เข้าใจไหม เหมือนเขาจะไม่เข้าใจเราอะ ให้ตายเถอะ อยู่ก็ขึ้นรถคนอื่น ได้ยังไงวะพี่ ก็ได้ ให้รอบนี้รอบเดียวนะ ไม่ให้อีกแล้วนะ ไปต่อครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย คุณจะดูทางอีกบ้านี่ ต่อย ต่อย ต่อยแม่งไหนเชี่ย แล้วก็ตลกมากนะฮะคุณจะกำลังโอ้โห คอแล้วก็ยาวแล้วเกิดนะ ฮะ ขอติดรถเนี่ยมันก็ต้องนั่งดีๆ ไม่ใช่มาทำแบบนี้ ที่หลังไม่ให้ขึ้นแล้วนะ บ้า ไฟดับ แม่งเอ้ย โอ้โห แล้วจะมองทางยังไงเนี่ยพี่ จูบปากเลยไหม โอ้ยมองไม่เห็น มาแบบนี้ผมไม่ได้ขึ้นแล้วนะ ไอ้บ้า ไม่โดนต่อยก็ดีแค่ไหนแล้ว ไอ้บ้านี่ ลงไปเลยไป ชิว อ้าว โอเคสบายใจ สบายใจนะครับ แหม โอ้ เอเรนเยเกอร์ว่ะทุกคน ตีพ่อตีแม่เฮ้ยเออว่ะจริงๆเนี่ยด้วยพลังของการตีพ่อตีแม่นะครับ มือเนี่ยก็จะใหญ่นะฮะใหญ่ ใช่แน่เลย เชี่ย โอ้ my god เสียงร้องโคตรหลอน โอ้โหนี่ไงพระสุธากรรมนาถครับ เขาเดินมาแล้ววะเจอใครอีกไหม โอ้โหเดี๋ยว ไม่คอยปัดรถอยู่ ชิบหายละตัวนี้ตาแดงครับ ปัดเสร็จไปเลย อย่าพึ่งนะเว้ย อย่าพึ่งนะพี่อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะขอไปก่อนนะอย่าปัดรถกัน โอเค โชคดีบาย โอ้ my god อะไรวะน้าโอ้โหด้วยพลังของการตีพ่อตีแม่ ไปก่อนแล้วกู ใครจะอยู่ก็อยู่นะไม่อยู่แล้ว ผมจบไปแล้วผมคิดว่าผมน่าจะ เจอคอนเทนต์ของเกมนี้จนครบแล้วนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมลองไปซื้อเล่นกันนะครับมีใน Steam นะเกมนี้คืนหลอนนะฮะคืนหลอนซ่อนทาง นะครับ เป็นเกมคนไทยแน่นอน เราก็ต้องสนับสนุนเกมของคนไทยด้วยกันเพื่อจะได้มีเกมคนไทย มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโอเคแล้วไว้เจอกันใน stream หน้าทุกคนวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอก่อนถือว่าเป็นการ test ระบบนะครับเป็นการ test ระบบ stream แบบเปิดกล้องแล้วก็ stream ในคอมอะไรประมาณนี้ เพื่อครั้งต่อๆไปเราผมจะได้มา stream แบบนี้บ่อยๆนะครับในรูปแบบนี้นะ ในรูปแบบเกมผีบ้างพักบ้างนะครับพักจากเกมโซบ้าง ทุกคนอย่าลืมอันนี้ ลืมไม่ได้เลยก็คือ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วย บุยบุยบ๊ายบายครับ
ขับผ่านถนนซ้ำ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 บรรยากาศวังเวง ใจสั่นหวาดกลัวมันมีอะไรติดตามเร่งความเร็วขับ